I see you yesterday with your dog.
อ่ะ ตัวไหนผิดนะ เป็นคำตอบสุดท้ายไหม
เอามาแล้วก็
อ่า
อะไรตัวอะไรตัว
dog ข้อที่ข้อที่
หลายตัว
โอเค which one which one ตอบอันไหนคะ เป็นคำตอบสุดท้ายคือ dog ใช่ไหมคะคำตอบที่ถูกต้องคือ C เปลี่ยนเป็น saw เพราะว่ามันมีคำว่า yesterday ดังนั้น กริยาเลยต้องเปลี่ยนเป็นช่องที่สองอ่ะ